ไม่มีอะไรคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนแต่ลูกความผมที่มอบอำนาจให้ผมทำคดีซึ่งตอนนี้ยังมีเป็นร้อยๆคดีเนี่ย ผมก็ยังทำต่อได้เรื่อยๆเพราะปกติก็มีหมายศาลมาที่ผมทุกวันอยู่แล้วพร้อมที่จะไปทำคดีที่ไม่ต้องเป็นห่วงนะลูกความผมทั่วประเทศไม่ต้องเป็นห่วง ผมยังทำคดีช่วยชาวบ้านอยู่ตลอดเวลา เรายังฟ้องคดียังต่อสู้คดียังอุทธรณ์คดียังอะไรต่างๆได้ตลอดเวลา
ทุกคนยังสามารถเชื่อมั่นในตัวพี่ศรีได้เหมือนเดิม
แน่นอนครับผมพูดตั้งแต่วันแรกที่ผมมาที่นี่แล้วว่าขอให้เชื่อมั่นศรีสุวรรณขอบคุณนะขอบคุณทุกคน
พี่ติแล้วตำทางตำรวจบอกไหมครับว่าจะให้โทรศัพท์คืนเมื่อไหร่
เขาเอาเข้าที่ประชุมก่อน เพราะผมทำหนังสือขอมาตั้งแต่เมื่อสองสามวันที่แล้วแต่ขอขอเอาเข้าที่ประชุมของคณะก่อน
แล้วมาอีกทีวันไหนครับ
ยี่สิบสองมีนา ขอบคุณนะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ